ให้แก่ท่านประธานสภา รองประธานคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันตรัตน์ที่พ้นวาระในมื้อนี้ ตลอดเจ้าหน้าที่ในสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือ ผู้มีเกียรติใกล้ๆ หน้าเฮาได้เจอหน้าทั้งป้าลุงอามากมายหลายซ้ำ ได้มาแลหลิงลำเป็นเกียรติเหลือหลาย ขันหมากเบ่งขันใหญ่ก็ตั้งไว้ตรงกลาง ผู้เป็นพราหมณ์ในมื้อนี้ สิได้ประกอบพิธีไปตามของฮีตเก่า ผู้ข้าขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อีกขออัญเชิญเทพองค์เทิงชั้นฟ้า ขอจงได้โปรดเสด็จลงมารักษาเอาไว้ รักษาท่านคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันตรัตน์ ที่พ้นวาระไปในมื้อนี้ ได้พากันเฮ็ดถูกต้องนั่งอ้อมอ้อมอยู่พาขวัญ ขอให้สุขสันต์หรรษาสูงส่ง เฮ็ดอีหยังก็ให้ไหลลงสมปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมา ปัญญาเลิศแล้ว ขอให้ใสคือแก้วหน่วยวิเศษดวงงาม คนหลายหลามย่อย่อย่อปอปั้น อันความดีของท่านที่เคยได้กระทำมา เป็นปัจจัย